ตั้งใจอยู่ในความสงบสักระยะหนึ่ง จิตใจเราจะสงบได้เราก็ต้อง ประกอบสติสัมปชัญญะ ธรรมะในชีวิตประจำวันของเรานั้นก็ เราเข้าใจความหมายของคำว่าการทำความรู้สึกตัว รู้สึกตัวเต็มเปี่ยมไว้กับร่างกายตลอดเวลา อย่างน้อยที่สุดโยมก็เข้าใจธรรมะตรงนั้นให้ได้ ความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมไว้กับร่างกายนั้น ตลอดกาลเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันมันฝึกฝน สติรับรู้อาการเคลื่อนไหวของร่างกายตลอดเวลาทั้งวัน กำหนดรู้ร่างกายเป็นอารมณ์ ร่างกายเป็นสถานที่ บำเพ็ญธรรมะก็ได้ เป็นสถานที่อาศัยของกิเลสก็ได้ ทีนี้ผู้มีปัญญาทั้งหลายในกาลก่อน ท่านก็อาศัยร่างกายนั่นแหละ เป็นอารมณ์ของธรรมะเป็นสถานที่บำเพ็ญของธรรมะ เราเองก็เหมือนกัน เราต้องเดินรอยตามบรรพบุรุษของเราพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลาย ในกาลก่อนครั้งพุทธกาล จนมาถึงกึ่งกลางศาสนา กึ่งกลางพุทธกาล ก็คือตั้งแต่ยุคหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ลงมาถึงยุคพวกเรานี่แหละเรียกว่าเป็นยุคกึ่งกลางศาสนา ยุคกึ่งกลางศาสนานี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพยากรณ์ไว้ว่า ศาสนาของท่านจะเจริญขึ้นอีกหนหนึ่ง ศาสนาจะเจริญขึ้นอีกหนหนึ่ง ก็ต้องเจริญขึ้นที่ใจของคนเท่านั้น ก็เป็นที่แน่นอนว่า ฝ่ายเสื่อมก็มีฝ่ายเจริญก็มี มีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตาเถนยายชียายมาหรือญาติโยมก็ตามฝ่ายเจริญก็มีฝ่ายเสื่อมก็มีเหมือนกันหมดแหละ มีทุกยุคทุกสมัยเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ พวกเราเนี่ยถือว่ายังโชคดี คือยังโชคดีที่เราได้เกิดมา อยู่ในกึ่งกลางศาสนาอยู่ ในพระไตรปิฎกในพระธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านพยากรณ์ไว้อย่างนั้นว่า กึ่งกลางศาสนาของท่านนั้น ศาสนาของท่านจะเจริญขึ้นอีกหนหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ในกึ่งกลางศาสนาอยู่ ก็คือตั้งแต่ ยุคหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นลงมานี่แหละจนถึงยุคพวกเรานี่แหละ ยังอยู่ในกึ่งกลางศาสนาอยู่ ฉะนั้น เราก็ตั้งตนอยู่ในการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาเรื่อยไปของเรานั่นแหละ ทานศีลเราก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมภาวนานั้นโยมสามารถทำกันได้หมด โยมสามารถทำกันได้ตลอดเวลานะ โยมอย่าไปเกียง มีโอกาสก็เข้าวัดไม่มีโอกาสก็อยู่บ้านอยู่บ้านก็ทำได้ อยู่บ้านก็เจริญสติได้ โยมต้องฝึกฝนให้ใจของโยม มีเครื่องอยู่ให้ได้ ก็เอาร่างกายนั่นแหละ เป็นที่กำหนดรู้ เป็นเครื่องรู้ของจิต เป็นเครื่องระลึกของสติ ร่างกายนี้แหละ เอาเป็นอารมณ์ของธรรมะก็ได้เอาเป็นอารมณ์ของกิเลสมารในใจของเราก็ได้ ธรรมดา สมัยที่ ไม่ได้สดับรับฟังพระธรรมคำสอนทางศาสนา ร่างกายนี้ก็เป็นอารมณ์ของกิเลสล้วนๆมนุษย์สัตว์โลกจะใช้ร่างกาย เป็นอารมณ์ของกิเลสทั้งหมด มาในสมัยที่เรามาได้ยินได้ฟังคำสอนทางศาสนาแล้ว บัณฑิตทั้งหลายพระอริยเจ้าทั้งหลายในการก่อนนั้น ท่านก็เอาร่างกายนั่นแหละเป็นอารมณ์ของธรรมะ ประกอบความเพียรเจริญสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมสัมปชัญญะธรรม เจริญไว้ที่กายนั้น เช่นในขณะปัจจุบันนี้เป็นต้น เสียงใดๆเกิดขึ้นก็แล้วแต่ใจเราจะไม่หวั่นไหวได้ใจโยมจะต้อง จิตใจของโยม ต้องรู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายนั้นรับรู้ร่างกายนั่งลมหายใจเข้าออกไปพร้อมกัน ขณะเรานั่งบัลลังก์สมาธิให้ทำอย่างนั้นขณะฟังเทศน์ฟังธรรมก็ต้องทำอย่างนั้น รับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกตลอดเวลานั้น ทำความรู้สึกตัวเต็มร่างไปหมดเลย เรียกว่าทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปหมดทั้งร่างกายนั่น การทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปหมดทั้งร่างกายนั้น ก็ทำไว้ที่ร่างกาย เป็นสิ่งที่เราเจริญได้ทำได้ สตินั้นก็รับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกตลอดเวลานั่นคือสติ ในพระธรรมท่านบอกไว้ว่าสติและสัมปชัญญะ เป็นธรรมะมีอุปการะมากต่อจิตวิญญาณผู้ปรารถนาการบรรลุธรรม ผู้ปรารถนาการ สิ้นไปจากความทุกข์สิ้นไปจากกิเลสมารทั้งปวงในใจนั้น ธรรมะที่มีอุปการะมากที่สุดก็คือสติและสัมปชัญญะ สติและสัมปชัญญะนั้นมีอาการต่างกัน สตินั้นก็ระลึกรู้ในคำบริกรรมในลมหายใจเข้าออก ระลึกรู้อยู่ในอาการกรรมฐานอันใดอันหนึ่ง ระลึกรู้ให้ต่อเนื่องเรียกว่าเจริญสติเพื่อสมาธิ สติเพื่อปัญญาก็คือการระลึกรู้พิจารณา ระลึกรู้พิจารณากายในกายระลึกรู้พิจารณาเวทนาในเวทนา ระลึกรู้พิจารณาความรู้สึกนึกคิดนั่นเรียกว่าสติปัญญา สติและปัญญาก็บำเพ็ญคู่กันไป สัมปชัญญะก็คือความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกาย สัมปชัญญะนั้น คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายล้วนๆไม่ต้องไปพิจารณาอะไร เราไม่ต้องพิจารณาอะไร ถ้าหากว่าโยม ตั้งใจเจริญความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ไว้กับร่างกายตลอดเวลานั้น โยมก็ไม่ต้องพิจารณาอะไร การเจริญสติปัญญาและสัมปชัญญะนั้น โยมต้องเจริญคู่ขนานกันไป ขณะใดที่สติปัญญาโยมพิจารณาโยมก็ตั้งใจพิจารณาไป พิจารณากายเวทนาจิตธรรมพิจารณาความคิด ขณะใดที่โยมไม่ได้พิจารณาความคิดเป็นต้น ขณะนั้นเวลานั้นโยมจะต้องมาทำความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายไว้ รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายล้วนๆตลอดเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน เมื่อโยมทำได้ดังนั้นจิตใจโยมจะเป็นพุทธะได้ ก็คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นแหละ จิตใจนั้นมันจะรู้ตื่นเบิกบาน มันจะเป็นอิสระจากความคิดได้ เป็นอิสระจากอารมณ์ความคิดปรุงแต่งต่างๆนานาในจิตใจได้ จิตใจมีลักษณะเป็นพุทธานั้นคือรู้ตื่นเบิกบานมันจะรู้ตนเห็นตนอย่างแจ่มแจ้ง นั่นคือจิตเดิมแท้แห่งตน มันปราศจากความคิดอย่างสิ้นเชิงได้ นั่นแหละคือหน้าตาดั้งเดิมโฉมหน้าที่แท้จริงของพวกโยมทุกๆคน มันไม่ใช่รูปร่างกาย โยมจะต้องประจักษ์แจ้งและรู้แจ้งมันเสมอ แต่เราก็ต้องอาศัยข้อปฏิบัติ ข้อปฏิบัติก็คือการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ ก็คือการเจริญสัมปชัญญะของเรา เพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยเราเอาเป็นอารมณ์ของธรรมะก็ได้ จิตใจเราก็อยู่ในร่างกายนี้อยู่แล้ว ก็กำหนดรู้อยู่ที่ร่างกายนั่นแหละ ให้เป็นอารมณ์ของสติของจิตใจให้ได้ จิตใจของเรา มันก็จะเป็นไปเพื่อความสงบ เป็นไปเพื่อให้เกิดปัญญา เพื่อความปล่อยวางนั่นแหละ และผลสุดท้ายเราก็จะเห็นดวงใจที่บริสุทธิ์ของเราได้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่ที่ร่างกายอยู่ที่จิตใจของเราทั้งหมด ก็ฝึกใจไว้กับร่างกายเท่านั้น ไม่ปล่อยให้จิตใจส่งออกไปที่ไหน โยมจะต้องตั้งมั่น ในการฝึกฝนจิตใจของโยมไม่ให้ออกจากร่างกายไปที่ไหน เรียกว่าไม่ส่งจิตใจออกไปภายนอก เมื่อจิตใจ ส่งเข้ามารู้อยู่ในกายในจิตใจได้ ให้ต่อเนื่องกันไปเลยสติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะ สลายปล่อยวางความคิดเรื่อยไปรู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายเรื่อยไป โยมต้องทำตรงนี้ฝึกตรงนี้ให้ชำนาญให้ได้ แล้วใจเราจะมีเครื่องอยู่ ใจเราจะมีธรรมะเป็นเครื่องอยู่เรียกว่าธรรมะปฏิบัติไง ธรรมะปฏิบัติตรงนี้มันมีคุณค่ามาก โยมต้องตั้งใจฝึกฝนเพื่อจิตใจของเราเองเพราะฉะนั้นน่ะเวลาเนี่ยอย่างพระอาจารย์ไปเยี่ยมหมู่พระครูบาอาจารย์รู้จักกันอย่างเงี้ย เห็นหน้ากันไม่นานก็ตาย เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็ทำให้พระอาจารย์มานึกถึงว่า คนเราก็ควรนึกถึงความตายนั่นแหละ เหมือนกับ คำโบราณท่านบอกไว้ว่า นึกถึงความตาย มันจะทำให้หักรักหักหลง หักความชังได้ มันจะบรรเทาไปจากความรักความชังความหลง ที่มันมีหนาแน่นอยู่ในใจเนี่ย เราจะบรรเทาเบาบางมันได้ถ้าหากว่าเรานึกถึงความตายเสียบ้าง คนที่นึกถึงความตายได้คนนั้นก็ ไม่ประมาทในทานในศีลในภาวนา เราก็จะตั้งมั่นอยู่ในทานศีลภาวนาต่อไปได้ ในข้อนี้สำคัญมากเลย บางทีร่างกายเราเจ็บไข้ได้ป่วย โยมก็ตามพระอาจารย์ก็ตาม เรามองกันดูภายนอกดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ภายในเนี่ยร่างกายเนี่ยนะ บางทีมันป่วย บางทีมันแปรปรวนเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน อย่างเช่นอาจจะมีอาการจุกอก อาจจะมีอาการหัวใจวายตายอย่างเงี้ย มันไม่สามารถบอกกาลเวลาได้ จู่ๆหัวใจหยุดเต้น มันก็คือตาย ตายแล้วก็ฟื้นไง เพราะฉะนั้นน่ะ ความแก่ความเจ็บความตายหนีไม่พ้น สรุปแล้วเมื่อเรา ระลึกถึงความแก่ความเจ็บความตายได้ ก็ทำให้โยมไม่ประมาทกัน เพราะฉะนั้นน่ะอยู่ว่างๆเราก็ฝึกกรรมฐาน อยู่ในวัดนอกวัดเราก็ฝึกได้หมดแหละ อยู่ที่บ้านเราก็ต้องให้เวลากับตัวเราก่อนนอนทุกๆวันอย่างเงี้ยเราก็ต้องนั่งซะบ้าง นั่งสัก10 นาที15 นาทีครึ่งชั่วโมง ก็ยังดีนะเป็นอย่างน้อยเนี่ยถ้าใครนั่งได้1 ชั่วโมงรวดเดียวได้ก็ยิ่งดี เพราะฉะนั้นน่ะ หาใจดวงเดิมให้เจอ ทานศีลภาวนานั้นน่ะ ก็เพื่อหาใจดวงเดิมให้เจอให้ได้ใจดวงเดิมซึ่งปราศจากรูปร่างกาย ปราศจากเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ทั้งหมดปราศจากความสุขความทุกข์ ปราศจากความคิดอย่างสิ้นเชิง ใจดวงเดิมแท้จริงของเราเป็นเช่นนั้นกันทุกๆคน และจงเห็นใจนั้นใจเห็นใจอย่างแจ่มแจ้ง ใจซึ่งปราศจากความคิด เห็นใจนั้นอย่างแจ่มแจ้งได้ ใจนั้นจะหลุดพ้นไปจากมลทินอันมืดมนแห่งความหลงของเราความหลงนั้นจะดับไปได้ใจพุทธะ จะสว่างไสวเหมือนดวงจันทร์ได้ เพราะฉะนั้นขอให้เรา นำไปทบทวน เรามีบุญวาสนาแล้ว กึ่งกลางศาสนายังไม่สายเกินไป ที่เราจะขวนขวาย ถ้าหากเลยจากกึ่งกลางศาสนานี้ไปแล้ว ก็จะมีแต่ภัยอันตรายมากมาย คนก็จะเสื่อมจากศีลธรรมมากเข้าไปอีกถ้าหากเข้าไปสู่ปลายศาสนา ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะดำรงอยู่ได้ 5,000 ปีแต่ท่านพยากรณ์ไว้ว่ากึ่งกลางศาสนานี้แหละ เป็นโอกาสที่เราจะบำเพ็ญให้เกิดมรรคผลนิพพานได้ เพราะฉะนั้นขอให้เรารู้จัก ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปจิตังตุมหังคิปปะเมวะสบิชโต สัพเพปุเรนตุสังขปาจันโทปันนลโสยะถามณิโชติละโสยะถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตลาโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จาตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสาภมังคลังลักขันตุสาปเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวัตุเตภวตุสาภมังคลังลักขันตุสาปเดวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสาภมังคลังลักขันตุสาปเดวตาสัพพสังขานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต